กินไข่แดงมากๆนะครับจะทำให้เป็นคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับมาฟังกันดูนะครับอยากจะขอบอกว่าตรงนี้เลยนะครับว่าไม่เป็นความจริงทั้งหมดนะครับ ไขมันนะครับที่เป็นตัวร้ายนะครับที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดเราสูงขึ้นมากเนี่ยตรงนี้ส่วนใหญ่นะครับมักจะมาจากอาหารที่มาจากการทอดนะรวมถึงนะครับเอ่อ trans fat นะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมอาหารในบ้านเราซะเป็นส่วนใหญ่นะครับจริงๆแล้วไข่ทั้งฟองเนี่ยรวมถึงไข่แดงด้วยนะครับมันจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นแหล่งอาหารคุณภาพดีราคาถูกนะครับซึ่งคนไทยทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะครับควรได้รับการส่งเสริมให้กินกันเยอะๆนะแล้วควรกินวันละกี่ฟองดีคำถามก็คือว่าคำตอบมันก็เป็นอย่างนี้คือว่ามันขึ้นอยู่กับร่างกายของเราเนี่ยต้องการโปรตีนมากน้อยขนาดไหน โดยเฉลี่ยนะครับคนเราเนี่ยทั่วไปนะครับต้องการโปรตีนเนี่ยวันนึงประมาณหนึ่งเท่าของน้ำหนักตัวของร่างกายนะครับ ไข่หนึ่งฟองเนี่ยให้โปรตีนโดยเฉลี่ยประมาณสักหกกรัมเพื่อนๆก็ลองมาดูนะเพราะฉะนั้นการกินไข่วันหนึ่ง หนึ่งถึงสาม ฟองก็ดีสำหรับผู้หญิงกับ สามถึงหก ฟองก็ดีสำหรับผู้ชายเลยนะครับมันจะไม่ค่อยเกิดเป็นอันตรายและเกิดประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับต่อร่างกายมากกว่านะครับจากงานนะครับสำรวจปัจจุบันเนี่ยคนไทยเราเนี่ยยังทานไข่เนี่ยน้อยมากนะครับจึงอยากเชียร์นะเพื่อนๆนะครับที่อยู่บางลดน้ำหนักก็ดีนะครับหรือระหว่างการดูแลสุขภาพตัวนี้หันมาทานไข่นะครับซึ่งได้โปรตีนและสารอาหารอื่นๆที่อยู่ในไข่ในอีกหลายอย่างนะครับเหมาะกับการบำรุงร่างกายบำรุงสมองรวมถึงใช้ในการลดน้ำหนักนะครับเพื่อสุขภาพเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ ไข่หนึ่งฟองให้พลังงานประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลแคลอรี่ให้โปรตีน หกถึงเจ็ด กรัมนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ คนเราเนี่ยร่างกายถ้าจะลดน้ำหนักนะ ได้ควรได้ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าน้ำหนักตัว ถ้าจากเกณฑ์เนี่ยครับรับรองได้แล้วว่าเลยนะครับคุณเนี่ยสามารถทานไข่ได้ทั้งฟองเนี่ยหลายๆวันหลายๆฟองต่อวันได้โดยไม่เป็นอันตรายได้เลยนะครับไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับกด follow กดติดตามกันไว้ แล้วปัญหาคำถามใดนะครับที่เพื่อนอยู่ระหว่างการลดน้ำหนักลดพุงครับอยากจะสอบถามตัวนี้ปั๊บเนี่ยพิมพ์น้ำหนักสูงอายุเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ